สวัสดีปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีนี้ เป็นปีมหามงคล เป็นปีที่ พี่น้องประชาชน พุทธศาสนิกชนทั่ว ประเทศ ประเทศไทย และว่าเป็นปีที่ ปฏิโลปเทสวาโส อยู่ในประเทศที่มีวัฒนธรรมประเพณี สร้างความดีร่วมกันทั่วประเทศ เป็นเหตุให้เกิดบุญ ในจังหวัดมหาสารคามนั้น เป็น เมืองตากศิลา เป็นเมืองที่มีการศึกษา เป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมประเพณี ก็ขอฝากกับพี่น้อง ท่านพุทธศาสนิกชนทั่วไปทุกท่าน ตั้งแต่ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นเฒ่าเป็นแก่ครูอาจารย์ ทหารตำรวจพี่น้องประชาชนทุกท่าน อยู่ในประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมประเพณี เราสร้างความดีให้เกิดเป็นมหากุศล เราจะได้ร่วมกัน จะลงไว้ซึ่ง สถาบันที่มีความสำคัญ ประเทศก็หมายถึงชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นสถาบันที่สูงสุด เราร่วมกันยกย่องสรรเสริญว่า บ้านเราเมืองเรา เป็นบ้านที่มี วินัยระเบียบ กฎเกณฑ์ต่างคนต่างรู้จักรักษาหน้าที่ ถ้ารู้จักรักษาหน้าที่แล้ว ความดีของหมู่คณะ จะได้เกิดวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามปีใหม่นั้น เราจึงมาเฉลิมฉลองกันด้วยความดี เอาความดีสวัสดีปีใหม่ และฝ่ายพระสงฆ์ก็เจริญพร สวัสดีปีใหม่ให้ท่านทั้งหลายนั้นได้ตั้งใจ อยู่ ด้วยความดี ความดีนั้นเกิดจากตัวเรา ดังโบราณท่านสอนไว้ว่า คนที่จะคบ ต่อบุคคลนั้นรู้จักเหตุและผล รู้จักตนรู้จักท่าน รู้จักประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม นั่นก็เรียกว่าเป็นบุคคลที่รู้หน้าที่และเข้าใจ ในส่วนที่ให้เกิดเรียกว่าเหตุ ที่เป็นปัจจุบันนั้น พระพุทธเจ้าท่านก็ยกย่องสรรเสริญว่าบุคคลที่รู้จักปัจจุบัน คือเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ใน ศีลธรรมประกอบด้วยความดีเรียกว่าอุฏฐานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความมั่นความขยัน รู้จักหน้าที่การงานของตนเอง อันที่สองรู้จักรักษาหน้าที่ อารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความมั่นความขยันหมั่นเพียร รักษาดูแล ทรัพย์สินของตนเองรู้รักษาดูแล บ้านเมืองวัฒนธรรมประเพณี อันที่สามนั้นกัลยาณมิตรคบมิตรที่ดี รู้จักหน้าที่ว่าจะคบคนใดนั้นต้องดู ดูหน้าดูตาดังโบราณท่านสอนไว้ว่า จะซื้ออะไรก็ต้องดูเนื้อ จะซื้อผ้าซื้อแพร จะซื้อสิ่งของที่เป็นมงคลเราทุกคนดูว่า มีเทียกเถาเหล่ากอมายังไง มีเหตุมีผลมายังไงอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นคนที่เข้าใจ อันสุดท้ายเรียกว่าสมาชีวิตา ประกอบสมาชีพของตนเองในทางที่เป็นสุจริตธรรม นำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าต่อความเป็นอยู่ของตนเองในปัจจุบัน อันที่สองรู้จักอนาคต คือวันวันหน้าวันที่จะผ่าน วันเก่าผ่านไปวันใหม่ย่างเข้ามา อันที่หนึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็สอนว่าให้รู้จักอนาคตที่เราจะเดินไปในวันข้างหน้าเป็นผู้ตั้งอยู่ในศรัทธา อันที่สองเมื่อมีศรัทธาแล้วก็ต้องมีศีล ศีลนั้นเป็นเหตุ ให้เกิดเป็นบุคคล ที่เกิดมาในโลกนี้ถ้ามีศีลแล้ว คนนั้นจะงามอยู่ทั้งกายและวาจาและใจ อันนี้ท่านว่าเป็นผู้มีศีลอันที่สามนั้นท่านว่า เป็นผู้มี จาคะเสียสละ เพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ต่อส่วนรวมประโยชน์ต่อ สังคมที่เราอยู่เราเห็นประโยชน์ในส่วนนั้นก็เรียกว่าเป็นผู้ที่เสียสละทั้งกายและใจอันสุดท้ายเรียกว่าปัญญา มีแสงสว่างมีดวงตามีปัญญาเหมือนปีใหม่ที่เราจะเดินไป ในวันข้างหน้ามีแสงสว่างเห็นหนทางที่จะเดินจะได้เกิดความสุขความเจริญจึงขออนุโมทนาในสนผลบุญที่ท่านทั้งหลาย ได้กระทำปีเก่าหมดไปปีใหม่ย่างเข้ามาจะให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของตนเองและครอบครัวและหน้าที่การงานทุกท่านทุกคน จึงขออนุโมทนาสาธุไว้ณโอกาสนี้ขอเจริญพรทุกท่าน